โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเกมอัปเดตล่าสุดนะฮะ ก็อัปเดตล่าสุดมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างก็ เข้าเกมมาก็จะเห็นได้เลยฮะว่าหน้าล็อบบี้เนี่ยจะเปลี่ยน โหมดปุ่มต่างๆเนี่ยจะค่อนข้าง อ่าเปลี่ยนสลับกันนิดหน่อยนะครับ ปุ่มต่อสู้อะไรก็จะย้ายมาฝั่งขวาจากฝั่งซ้ายหรือเปล่า ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ แชทก็จะ อ่าเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยน รูปอ่ารูปเพชรข้างบนรูปตังข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะ รู้สึกมีสีสันราศีขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ โอเคประมาณนี้เนาะทำให้ เกมมันดูมีสีสันอะไรมากขึ้น แล้วก็อย่างที่สองก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ เหมือนจะเป็นเซิร์ฟรวมแบบเต็มระบบอะไรประมาณนี้มั้ง อืม ก็ค่อนข้าง คือทำให้เวลาเราหาห้อง dungeon เนี่ย การหาห้อง dungeon เนี่ยคือจะถ้าเป็นเซิร์ฟไทยปกตินะ คือมันจะหาห้องเนี่ยหาห้องแบบเนี้ย คือกดประมาณ คือกว่าจะหาห้องเจอก็ประมาณแบบคือนานมากนานที่เหี้ย ขอใช้คำนี้ว่านานที่เหี้ยนะคือแบบ คือกว่าจะหาห้องเจอ คือต้องแบบถ้าไม่มีหลีกอยู่อะไรก็คือหานานมาก แล้วก็เนี่ยถ้าเป็นแบบด่านโหดๆอะไรเงี้ยก็คือหาห้องง่ายมาก หาห้องง่ายแล้วก็ทำให้เราฟาร์ม ฟาร์มเหรียญ ฟาร์มเหรียญดาวเงี้ยง่ายขึ้นโอเคก็ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อัปเดตอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็น อ่า ฮีโร่ตัวใหม่นะฮะก็ฮีโร่ตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนี่นะฮีโร่ตัวใหม่ ก็เป็นเหมือน support นะ support ที่มี damage ด้วย จะสร้าง damage ได้ ค่อนข้างแรงนะ อ่าตัวใหม่ก็ ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่อ่ะผม อืม ก็น่าจะธรรมดาแหละเนาะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับฮีโร่ตัวใหม่ แล้วก็ส่วนตัวมาเนี่ยจะเป็นของแจกนะฮะ ก็จะมีโค้ดโค้ดแจกรับ item นะ ก็จะขึ้นให้นะฮะ ตามหน้าจอเลยฮะ ก็จะเป็นโค้ดแจกอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็น กิจกรรมนะอัปเดตเกมเข้ามาก็จะได้ของ เป็นหนึ่งเพคหนึ่งเพชรแลกหนึ่งแพ็คนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ของที่ได้ก็จะ ค่อนข้างโอเค ค่อนข้าง อ่า ดีเลยแหละ ดีมาก โอเคสำหรับคลิป เอ่อรีวิวอัปเดตเกมล่าสุดนะก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ คือก็ มีฮีโร่ตัวใหม่เข้ามาแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบ ปรับเปลี่ยนหน้าล็อบบี้ใหม่ โอเคประมาณนี้นะฮะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมา ทำเป็น อ่า ก็จะมา สอนเล่นกิจกรรมเค้กนะ กิจกรรมเค้กนี่ก็คือ เราต้องใช้เพชรนะ ใช้เพชรทั้งหมด สี่หมื่น นะฮะ เพื่อจะจะได้ของตามนี้นะ ช่องแรก แต่ถ้าเติม เติมเพชรเจ็ดร้อย เติมแพ็คเจ็ดร้อยเนี่ยก็จะได้ของตามนี้นะ แต่ว่าผมมีอยู่ สองหมื่น เพชรเนี่ย ผมจะมาสอนทำ อ่า สอนทำกิจกรรมเค้กนะว่า ทำยังไงให้ ปั๊มไปเรื่อยให้มันถึง สี่หมื่น แต่จริงๆผมว่าทุกคนน่าจะ น่าจะทำกันอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ